สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปีพ.ศ. 2568โชคดีมีชัยอันนี้โรงเรียนคำว่าทองพี่น้อง
โรงเรียนบ้านคำ
โรงเรียนบ้านคำว่าทอง
มันมาโรงเรียน อยู่ทางหลังเพิ่นมันว่า
โรงเรียนเขาเจ้า โรงเรียนเขาเจ้าท่าสีชมพูอย่างดี โรงเรียนเขาเจ้าท่าหัวสีชมพูอย่างดีโรงเรียนคำว่าทอง คำว่าทองโรงเรียนคำว่าทอง โรงเรียน ท่าสีชมพู นี่ประตูทางเข้าโรงเรียน ขึ้นเนินไปหันกับแม่นอำเภอหนองแสงเลยพี่น้อง ขึ้นเนินไปก็ถึงอำเภอหนองแสง
จังน้อยก็ฮอด หน้าโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลน้องแสง
ข้างหน้า เห็นถังน้ำอยู่นั่นก็คือ โรงพยาบาลหนองแสง โรงพยาบาลหนองแสง ข้างหน้านี่โรงพยาบาลหนองแสงเด้อพี่น้อง นี่โรงพยาบาลหนองแสง ผู้ปล่อยลมก็เลยไป นี่โรงพยาบาล ฟังทางคุณกับแม่นอำเภอหนองแสง สถานีตำรวจ อันนี้โรงพยาบาล โรงพยาบาลหนองแสงพี่น้อง เออโรงพยาบาลหนองแสง
โรงพยาบาลน้องแสงอันนี้
ทางพี่ก็ สถานีตำรวจเนี่ย
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองแสง นี่โรงพยาบาลหนองแสง โรงพยาบาล บ้านตากก็ไปทาง อำเภอหนองแสง อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดร อันนี้ สี่แยก สี่แยกบ้านทับปุงเด้อพี่น้องแต่ว่าเป็นอำเภอหนองแสง ไปทางพี่กับผู้ปล่อยลม อันนี้ก็ไปธ.ก.ส.
มันน้ำมันมันยุ่ม
ระวังเด้อลูกหลานระวังเด้อ ระวังระวัง โอ้ย นี่เพิ่นสิมาจอดอยู่ปั๊มน้ำมันพี่น้อง ที่ทางพี้ก็อำเภอหนองแสง ที่ทำการอำเภอหนองแสง อันนี้ปั๊มน้ำมันเนาะ รถก็สิจอดอยู่นี่ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ